สวัสดีค่ะ วันนี้ช่วงรายการ 5 อาสาพาชิม ผู้จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทานอาหารกันที่แถวรังสิตคลอง 6 ค่ะ ร้าน About Brewing นะคะ ร้านนี้ตกแต่งสไตล์ยุคอเมริกัน 50 ค่ะ เป็นร้านคาเฟ่ที่ซ่อนอยู่ในซอยหมู่บ้าน แถวแถวคลอง 6 นะคะ แถวแถวใกล้ๆกับราชมงคลนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะมีเมนูอาหารเด็ดๆอะไร กาแฟอะไรอร่อยๆบ้างนะคะ และตกแต่งร้านเก๋ขนาดไหนไปชมกันค่ะ ร้าน About Brewing ตกแต่งร้านแบบอเมริกันสไตล์ พี่เจ้าของร้านมี inspiration ในการตกแต่งร้านจากสิ่งที่เขาชอบและสะสมค่ะ โดยการนำของที่รักที่สะสมเนี่ยมาเป็น prop ในการตกแต่งร้าน พอผู้เดินเข้าไปในร้านได้สัมผัสถึงบรรยากาศสุดคลาสสิก นึกว่าตัวเองหลุดเข้าไปอยู่ในหนังยุค 50 เลยนะคะ และที่เก๋มากๆเลยก็คือเขามีรถอเมริกันคลาสสิกจอดอยู่ให้ลูกค้าเนี่ยมาแวะเช็คอินถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ แก้วนี้นะคะคือ Nitro Passion Rose ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวอมหวานกำลังดีค่ะ ดื่มและสดชื่นมากๆเลย อร่อยนุ่มนวลสุดๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูของทางร้านนะคะ ได้มาหลายเมนูมากๆเลย แต่ละเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นแบบสไตล์อเมริกัน diner ยุค 50 นะคะ แถมมีมิลเชคอันนี้มาด้วย น่าจะอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูค่ะ มิลเชคช็อกโกแลตของทางร้านหอมหวานอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็น pork chop สเต็กราดซอสแกรวี่สูตรของทางร้าน จะบอกว่าหมูที่เขาหมักเนี่ยนุ่มและหอมมากๆเลยนะคะ จานนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันนะคะ สปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งค่ะ รสชาติเผ็ดอร่อยพอดีพอดี เรียกได้ว่าทางร้านเนี่ยปรับรสชาติให้เหมาะกับที่คนไทยชอบเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ในส่วนของเมนูทานเล่นเขาก็มีนะคะ ตัวนี้เป็นเมนูกุ้งสติ๊กค่ะ ทานเล่นเพลินๆผู้ชอบมากค่ะเมนูนี้ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ คือเมนู signature ของเขาค่ะ เบอร์เกอร์หมูเบคอนนะคะ grill หอมๆ อร่อยมากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่โบ๊ทนะคะ เป็นพี่ผู้คนหนึ่งนะคะ เป็น partner ผู้ร่วมก่อตั้งร้านนี้นะคะ About Brewing ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โบ๊ท
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะจะให้พี่โบ๊ทช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าทางร้านนะคะ มีแบบอะไรเด็ด ๆ บ้างนะคะ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของทางร้านค่ะ
ครับจริงๆร้านของเราเนี่ยจะมีอยู่2สาขาครับจะมีสาขาหนึ่งอยู่ที่นนทบุรี
ค่ะ
สาขานี้เหมือนผมได้มาเป็นน้องเขย
ค่ะ
ของพี่เขามีกลิ่นอายในความชอบของความเป็นอเมริกันครับ
ค่ะ
เราก็เลยเห็นร้านมันน่าสนใจก็เลยอยากจะ add story ของกาแฟ
อ๋อค่ะ
เข้ามาครับแล้วก็เป็นเหมือนกลิ่นอายความเป็นอเมริกันยุค 50 ครับก็จะมีพวกอาหารต่างๆของเราที่จะเป็นถือว่าเป็นเมนูเด็ดเนาะก็จะมีกาแฟแน่นอน
อ่า ค่ะ ค่ะ
กาแฟเราก็จะมีความลึกซึ้งในด้านศาสตร์ของกาแฟแล้วกันครับไว้ไปตามใน
ค่ะ
About Brewing ทุกๆรูปแบบได้ครับ
อ่า
ส่วนอาหารเนี่ยเราก็จะมีการคิดค้นสูตรให้มันร่วมสมัยเข้ากับลิ้นคนไทยด้วยแต่ยังมีกลิ่นอายของความเป็นอเมริกันเช่นพวกเบอร์เกอร์
ค่ะ
มี ร่วมอย่างสปาเกตตี้แล้วก็จะมีพวกเมนูอย่าง มิลเชคครับ
อืมเมื่อกี้แบบว่าเห็นเมนูในเมนูน่าทานทุกเมนูเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวต้องไปลองชิมว่าอะไรเด็ดบ้าง เมื่อกี้เดินเข้ามาค่ะพี่โบ๊ทเห็นว่าแบบว่าทางร้านเนี่ยตกแต่งแบบอเมริกัน 50 นะคะ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าในซอยจะมีร้านแบบนี้ค่ะ พี่โบ๊ทมีไอเดียยังไงในการตกแต่งร้านบ้างคะ
จริงๆอันนี้ต้องยกเครดิตให้พี่เขยนะเพราะว่าจริงๆร้านเนี้ยมันไม่ได้มีความตั้งใจจะเป็นร้านโดยตรงเป็นเรื่องจากความชื่นชอบของพี่เขาแล้วเราก็เหมือนมาร่วมแจม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งของต่างๆที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ของตกแต่งนะแต่เป็นเหมือนอารมณ์ของสะสมของพี่เขามากกว่า
สวยมาก
ซึ่งมันสวยครับเราก็อยากให้ทุกคนได้เจอแล้วลึกกว่านั้นคือมันเป็นของจริงๆคือเป็นสมมติตู้โค้กอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นตู้โค้กจากอเมริกันยุคนั้น
ค่ะ อืม
ซึ่งบางครั้งยังติดข้าวของคนอเมริกันมาด้วยนะครับ
สั่งนำเข้ามาโดยตรงเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ใช่ครับมันก็เลยจะมีกลิ่นอายที่ไม่ใช่แบบเป็นของรีบิวขึ้นมาใหม่แต่เป็นของแท้ๆดั้งเดิมเลย
คลาสสิกมากจริงๆ
ใช่ครับอันนี้อาจจะต้องให้พี่เขาเล่าครับใครมาเจอพี่เขาก็ถามได้เลย
อ๋อพี่เขาจะอยากประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่พี่เขาก็จะไม่ตอบอยู่ดีครับ
<laughs> ให้ดูเฉยๆอะไรเช็คอินถ่ายรูป
แต่ ใช่แต่เราจะได้อินว่าเอ้ยมันมาไม่ได้แบบเป็นของที่เราสร้างอะไรแต่พอมาอยู่มันจะมีกลิ่นอายพอเราได้อยู่กับมันจะรู้ครับเนื่องด้วยความเก่าของมัน
ค่ะ ใช่เก๋มากผู้ชมนะคะเก๋มากๆเลยนะพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบว่าไม่ว่าจะเป็นพวกตู้โค้กหรืออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะเหมือนแบบไปอยู่ในแบบฮอลลีวูดยังไงอย่างนั้นเลยแล้วแถมมีรถเปิดประทุนตรงนั้นด้วยรถอเมริกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เจ๋งมากวัยรุ่นก็จะชอบใช่ไหมคะมาเช็คอินกัน
ครับเพราะว่ารถนี่ก็เป็นรถที่ยังใช้งานอยู่จริงนะครับจริงๆก็เป็นที่หลบแดดเฉยๆ
อ๋อค่ะ
<laughs> คือพี่เขารักรถมากครับแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ห่วงก็คนสามารถมาถ่ายรูปกับน้องเขาได้
อ๋อ มีแล้วพี่เขาว่าไหมคะเมื่อกี้ผู้แอบไปนั่งถ่ายรูปด้วย
ไม่เป็นไรครับมันเป็นเหมือนความภูมิใจนะเพราะว่ารถพวกนี้อาจจะไม่ได้เจอบ่อยๆตัวผมเองก็มาได้เจอก็เลยรู้สึกว่าอินไปกับมันเราก็เลยเอาทุกอย่างมาเขย่ารวมกันออกมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
About 50เนี่ยนะครับ
แล้วจะพี่โบแนะนำค่ะว่ามีเมนู signature อะไรของทางร้านบ้างคะที่ว่าแบบมาแล้วเนี่ยจะต้องสั่งเลยเด็ดมากอร่อยมาก
จริงๆถ้าเป็นเรื่องของเครื่องดื่มก่อนเลยนะครับออเดิร์ฟก็จะเป็นเมนูกาแฟครีเอทีฟก่อนครับ
อืมค่ะ
จะมีเรื่องของกาแฟ honey lemon คือเป็นกาแฟ
ค่ะ
mix กับมะนาว
ค่ะ
ต่างๆหรือเป็นกาแฟ nitro ที่จะมีความละมุนของโฟม nitro ของทางสำนักเรา
อ่าสำนักเลย <laughs> ค่ะ
มันก็จะมีความนุ่มละมุนละไมครับแล้วก็จะมีเรื่องของกาแฟในเชิงแบบคนที่ชอบดื่มกาแฟมากๆกาแฟซีเรียสก็จะเป็นกาแฟ
ค่ะ
specialty นะครับมันก็จะมีกาแฟที่จริงๆคอกาแฟสมัยนี้น่าจะพอทราบกันอยู่แต่เราก็ถือว่าเรียนเชิญนะเพราะว่าบางคนก็ไม่ทราบว่ามี specialty ด้วยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ที่นี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็ได้ลองดื่มอยู่หลายแก้วเหมือนกันนะคะแบบว่าเด็ดมากทุกแก้วเลยค่ะงั้นช่วงท้ายนี้นะคะมาให้พี่โบ๊ทฝากร้านกันดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ ได้ครับยังไงก็ขอฝากร้าน About Brewing ด้วยนะครับเราจะมีอยู่กันตอนนี้มีอยู่2สาขานะครับ
ค่ะ
สาขาแรกจะอยู่ที่นนทบุรีจะเป็นกลิ่นอายเหมือนกาแฟยามเช้าครับเปิด
ค่ะ
7 โมงปิด 5 โมงเย็นซึ่งอาจจะมีสาขา
ค่ะ
1.5 ได้ในเร็วๆนี้ครับเป็นธีมป่า
อืมที่ไหนคะแถวไหนคะ
เน้น ที่นนทบุรีเหมือนกันครับ
มาทำเล่นอ๋อค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางเพจแล้วก็เบอร์โทรครับเราพร้อมตอบทุกช่องทางครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็อย่าลืมนะคะใครอยู่ใกล้สาขาไหนนะคะก็ลองไปแวะชิมนะคะทั้งอาหารแล้วก็กาแฟที่สาขานั้นเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าทุกสาขาก็มีความจุดเด่นอะไรที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้รายการ5อาสาพาชิมนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โบ๊ทมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะมาเล่าเรื่องราวของร้าน About Brewing ให้ฟังนะคะ ใครอยู่สาขาไหนก็ไปสาขานั้นได้เลยค่ะ ถ้าเกิดร้านไหนนะคะ อยากให้อาสาพาชิมนะคะ พาไปชิมที่ไหนเนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ